บันทึกความทรงจำนะครับ ใครเคยเห็นหน้าเครื่องแบบนี้บ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์รับนะครับ จะมี สายบวกสายลบ ไปคีบที่ขั้วแบตเนาะ ส่วนนี้ก็คือ ตัวที่เราจะ สวิตช์ถ้าเลื่อนมาข้างล่างก็คือโทนนะครับ เขาข้างล่างก็คือ จะหาว่าจุดที่มันขาด จุดไหน อย่างเช่น ถ้าเราสายไฟ ไปคีบสองไฟสองด้านที่มันไม่ขาด แล้วตัวอย่างก็คือติดแตะกัน มันก็จะไฟติด ก็คือเอาไว้เช็คว่าระหว่างไฟสองข้างนี้ด้านไหนมันขาดนะครับ ส่วน ข้างบนก็คือโทนก็คือ จะเป็นสัญญาณเสียง ไฟจะติดตลอด โดยที่เราจะวัดด้วยการ สมมุตินี่คือสายไฟที่ผมทำขาดไปแล้วนะครับ ข้างหนึ่งเราก็คีบ อันนี้ไว้ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็คีบไฟอีกด้านหนึ่งที่มันจะต้องไป หาวงจรนะครับ
นี่เกี่ยวเราเก็บมาเลย มันห่อนคนเป็นยังไงเดียว
แล้วเราก็จะทำการ
เดี๋ยวพี่ไม่ยังเหยียบ
ไล่สายนะครับ ไล่สาย โดยใช้ตัวนี้ สายไฟสองเส้นนี้จะอยู่ประมาณนี้
นี่ซ่อมรถเดินเอาซ่อมรถถอยหลัง
ยกตัวอย่าง
น้ำวะ ได้น้ำวะ
อย่างนี้นะครับ
หลอกพี่ด้วยลอยก็ไปวะ
เราก็จะ เปิดเครื่อง สไลด์มาเปิดเสียงให้สุดนะครับ เราก็กดปุ่มไว้ กดปุ่มแล้วเราจะ ถ้ามันขาดนะครับ มันจะดัง มันดังวีดนะครับ จริงๆมันต้องดังอย่างนี้ แล้วตรงที่มันขาดมันจะดังวีดนะครับ
มาโยมึงย่างเอาเขี้ยวไทยมาโย
เอาใหม่
ตัวสั้นสุด ตัว เรียนก็ได้
แสดงว่ามันไม่ขาด ต้องดึงให้ขาด
ซะเนาะถือซะเนาะ
ไม่งั้นก็เช็คโทนดูก็ได้นะครับได้เช็คเขา เนี่ย แสดงว่ามันไม่ขาดเนาะ เราก็จะ ทำการดึงให้มันขาดก่อน
บอกหมดไม่สนรถใครหรอกคุณว่า
สมมติมันขาดตรงนี้นะครับ แล้วเราเข้ามาอีกทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะไม่มีไฟติด แล้วเราก็จะทำการวัด
ได้ไปเข้มใช่
ตอนที่เราไล่ไปมันจะดังอื้อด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 ื้อ พอมาถึงจุดที่ใกล้ๆจะขาด สมมติว่าจุดนี้มันขาดนะครับ มันจะดังอี้แบบเราต้อง ทำความเข้าใจคุ้นเคยกับเสียงนี้ก่อนว่าเสียงนี้คือเสียงขาดนะครับ แสดงว่าตั้งแต่ คือสายขาวเนี่ย เราไล่จากแดงขึ้นไป พอมันถึงเลยจุดที่ขาดปุ๊บมันจะดังอีด มันจะมีเสียงอีดมานะครับก็คือต้องถอยกลับไปตรงที่เสียงชัดที่สุดน่าจะเป็นจุดขาดโอเคนะครับ